สวัสดีครับผมหนึ่งชิวอินดี้ดีดีดีครับผม วันนี้ผมมาหาเห็ดโคนนะครับ ในยามค่ำคืนครับผม ว่าวันนี้ผมจะได้เห็ดโคนหรือเปล่า วันนี้มาดูกัน ตอนนี้เวลาก็ตี 3ครับ 10 นาทีครับผม นี่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูผมกันว่าผมจะได้เห็ดโคนหรือเปล่า ไปกัน ไม่มีเลย หาไม่เจอ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ โอ้ ป่ารกมากเลยท่านผู้ชม ป่ารกมากเลยครับ โอ้ พอได้ ขอจักดอกแน่ มีไหม เอา มุดครับ มุดเข้าไป อึ๊บ
เออละ อมเลยเต้เหรอ หัวหลังนะ
เอ้ย โอ้โห ไป ท่านผู้ชมมาหมายใหม่นะครับ เอ้ย ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ ผมทำ ต้องทำให้สุดอะ ถ้าผมทำแล้วไม่ได้ผมไม่กลับบ้านอะ ต้องให้ได้อะ อย่างน้อยได้เห็นสักดอกก็ยังดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอสักดอกก็ยังดี เนี่ย ผมก็ถ่ายไปเรื่อยนะ ดูกันเอาเอง ผมก็ โอ้ นี่เห็ดอะไรอะ หนึ่งดอก โอ้ นี่ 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 ไม่ใช่เห็ดโคนครับเนี่ย เห็ดเบื่อ เอาละ เราเริ่มใกล้ความจริงแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ ไป ตัวนี้ ถ้ามีเห็นดอกแน่เลย ไม่มี หญ้ารกเกิน นี่ใบต้นม่วงนี่ ไปเดินไปท่านผู้ชม เราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก สู้มัน ขอสักดอกเถอะ เห็นสักดอกโอ้เห็ดแล้วไม่รู้ขาวๆนะ เต็มเลยเนี่ย เห็ดแล้วไม่รู้เล็กๆไม่เห็นมีเลย มียังที่เห็นดอกแล้วนะ ไม่เห็นมีสักดอกเลย อะไรเนี่ย หอย ไม่ใช่เห็ด ไปเดินต่อไป ไม่มี เดินไป เนี่ย มีเห็ดดิ นี่แหละพ่อผมได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาพ่อผม มาดูทางนี้ก่อน อาจจะมี นี่เจอแล้วเจอแล้วท่านผู้ชม นี่เห็ดโคน เห็ดโคนเลยดอกมันเริ่มเลยเห็นไหม นี่เห็ดโคนดอกมันเริ่มเลย เดี๋ยวจะแค่ให้ดูนะ นี่ ดอกมันเริ่มเลย เห็นไหม นี่ดอกมันเริ่มเลยเห็นไหม ออกแล้วนี่ แค่ มีเขียดด้วย มีดอกเดียวครับเนี่ยดอกเดียวก็เฟี้ยวแล้ว ดอกใหญ่ด้วย ดอกเดียวจริงเลย ดอกเดียวท่านผู้ชม เห็นไหมเห็ดโคนนะเนี่ย ไม่ใช่เห็ดควายนะเห็ดโคนนี่ เดี๋ยวแค่ให้ดู นี่มันจะมีจิ้มละ โอ้ โหนี่ ดูโอ้โหดอกเท่าช้างเลยดูดิ ดอกเริ่มเลยท่านผู้ชม ดอกเดียว ใส่ถุงมาใส่ถุงมา ใส่ถุงใส่ถุง นี่ก็ หาต่อหาต่อ นี่ท่านผู้ชมผมหักเลย นี่หักเลยปวกด้วยแย่งปวกเลย นี่เห็นไหม ดอกนิดเดียวเอง มีไหมเนี่ย มีไหม มีอีกไหมโอ้โหเต็มเลย แต่ดอกนิดเดียว ปลูกมันแดกหมดนี่นี่นี่หัวดำๆนี่ นี่นะท่านผู้ชม นี่นี่ดำๆนี่นะโอ้ย ขาวแมวปล่อยมันเกิดมา นี่นะ นี่ครับ นี่เอาดินออกก่อนนี่เห็นไหม หัวแค่นี้เอง โอ้โหหัวกินเกลียนอ่ะเหมือนคล้ายหัวกินเกลียนอ่ะ โอ้ยหักด้วย นี่ครับขาก็เอานะเนี่ย อุตส่าห์มาละขาแค่นี้กินได้นี่ กินได้หมดอ่ะ นี่มันจะเน่าหน่อย มันโดนน้ำโดนแมลงอะไรเยอะแยะ โอเคครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับผมก็ออกมาหาเห็ดให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมว่าผม เดี๋ยวผมจะให้ดูสรุปยอดทีหลังครับว่าผมได้เห็ดมากน้อยแค่ไหนผมถ่ายให้ดูนะ โอเคคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยกดกระดิ่งด้วยครับผม โอเคครับบ๊ายบาย โอเคครับยอดเห็ดผมก็ได้ประมาณนี้ครับ ผมให้ดูนะครับประมาณนี้ครับ มันได้สัก 4-5 ขีดครับผม เอาดินออกก็เหลือสัก2 ขีด 3 ขีด ครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม